มาอยู่กับรายการกอดฟิล์มนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมสายฟรีแจก ทั่วเซิร์ฟทุกคนแน่นอนล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า น่าจะล้านเปอร์เซ็นต์นะ มาดูกันว่าคือกิจกรรมอะไร ดูพร้อมกันนะครับ แจกทุกคนแน่นอน ได้ทุกคน ดึ๊บนี่ไง ให้เรียกอันใดอันหนึ่งนะครับ ในนี้ เวลาทุกคนอยากได้ท่าเต้นทุกคนก็ท่าเต้นเนี่ย ท่าบูย่า ท่าไก่สป๊อปอันนี้ผมมีแล้ว ผมมีแล้วบางอันอะอยากได้ไอ้บอลสีแดงอยู่นะ ไอ้บอลงู งูเห่าร้อยฉกอะ ตัวเฮียแล้วงูเห่าร้อยฉก เฮ้ย ดีอยู่นะ ลดความเร็วหนึ่งว่ะ reload เหรอ reload ลบลดหนึ่ง มันผมไม่รู้ว่าเอาไหนอันนี้ข้ามไปก่อน นี่คือตัวละคร ผมจะเอาฮายาโตะ อืม ตัวเอาโคโน่ดีวะ นี่มันคือตัวอะไรอะ ตัวเฮียอะไรเนี่ย เอช พี ตัวอะไรวะ เช็คดูสิ ผมไม่ได้ free fire นามลืมหมดแล้ว คนมันก็ลืมได้นะ ผมไม่ได้แบบสมองเต็มร้อย ไม่ได้ฉลาดสักหน่อย เออ ไหนวะ ตัวอะไรกัน ตัวอะไรมันนะ ไม่คุ้นละ เอาให้ยาติดีกว่า เฮ้ยอันไหนแพงกว่ากัน อันไหนแพงกว่าเอาอันนั้นนะ ผมแนะนำเอานี้ <laughs> อันตัวไหนแพงเอาตัวนั้น คุ้มกว่า คุ้มกว่า ไหนดูดูดิ ตัวไหนแพง ตัวไหนแพง ตัวนี้สี่ร้อยเก้า ก็ราคาก็ เอื้อมถึงได้ ให้ ผมไม่รู้ว่าไหนดีกว่ากันอะ ตัวนี้ ตัวนี้ มันไม่มีคนมายืนแนะนำให้กูสักหน่อยหรอวะ อยากได้โคโน่ทุกคน โกงจัด ทุกคนต้องมีตัวนี้ แต่ผมไม่มี ตั้งแต่โคโน่มามันเปลี่ยนยุคสมัย เกมบ้านี้ไปเลยนะครับ เออ เปลี่ยนไปเลย อยู่ดีโคโน่มาปุ๊บ โอ้โห ยุคตอนนั้นอ่ะ โคโน่ยังไม่ปรับใช่ไหมโคตรโกงอ่ะ ผมเล่นนะ ผมสู้เขายากมาก คนที่มีโคโน่กลางโคโน่ใส่ผมปุ๊บ ผมเข้าไปหาไม่ได้ เรียบร้อย ชาบูเคลเลย ผมคิดว่าผมเอาฮายาโตะแล้วกันนะ เรียบเลยครับ นี่ไงได้แล้วครับ คาริโตะครับ ฮายาโตะ อันต่อไปกิจกรรมนี้รับได้ทุกคนนะครับ รับได้ทุกคนเลย อันนี้ออนหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจะได้ท่านี้นะครับ อย่าลืมมาออนกันด้วยนะครับ นี่ทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะ เฉพาะวัน ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่หกเท่านั้นนะครับ กิจกรรมจะสิ้นสุด กิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับโอ้ยขออภัยขออภัยตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่หกนะครับกิจกรรมนี้เดือนหน้า กิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่ ที่หก โอ้ยขออภัยครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่หกนะครับเดือนหน้า กิจกรรมนี้ก็เหมือนกันครับ วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่หกครับเดือนหน้า <coughs> มาดูกัน ว่า อันไหนดีครับทุกคน ใครวะ ไม่รู้แป๊บ ผมก็จะมาดูกันว่าผมจะเอาอันไหนดีวะ เอาไอ้วอดีไหมไอ้วออันไหนดีอะทุกคน อันไหนแรสุดมันไม่รู้นะ ผมว่าเอาผมอยากได้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย แลกมาเลยครับเนี่ยนี่ครับได้แล้วครับเป็นยังไงครับ กดใช้เลยนะ นี่คือกิจกรรม ล็อกอินสิบวันได้ skin แพนด้าครับ หมดตั้งแต่วันที่หกครับ ใช่ป่ะมันคือ login ไม่ใช่กูเดา <laughs> ต่อไป โอเคเราจะเข้าห้องไปดูครับว่าใครเชิญมาไปดูกัน ใครอะครับ ก็ดู skin ครับ skin มันถือได้ไหมมาดูกันได้จริงครับผมไม่หลอกลวงครับนี่ทุกคน ได้จริงครับ เป็นยังไง ได้จริงครับ ได้จริงเนี่ยนี่โดนโคตรเท่เลย ตัวฮายะฮายาโตะฮายาโตะ ชื่ออะไรล่ะฮายาเตะโอ้ไม่ใช่ไม่กูเดาอีกแล้ว ติดอาวีเกินนี่ตัวนี้ครับอัพไปเลย มีเศษเหลือๆอยู่เศษเหลือๆเศษเหลือๆชุดมาได้แล้วได้ชุดแล้ว เป็นยังไง ผมไม่รู้ว่าความสามารถพิเศษมันคืออะไรนะ โอ้จะไปแบบไปดูกิจกรรมซองนะครับ ซองนี่จะหมดอีกเจ็ดวันนี้หมดวันหมดวันนี้ ตอน หมดวันพรุ่งนี้ หมดวันนี้เอาง่าย <coughs> กิจกรรมนี้หมดในหกวัน กิจกรรมนี้หมดอีกสิบเจ็ดวัน สิบหกวันนะครับหมดสิบหกวัน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กิจกรรมนี้หมดอีกสิบแปดวัน กิจกรรมนี้หมดอีกสิบวัน ไม่ใช่นี่หว่าไม่ได้หมดวันที่สิบ อีกสิบวันเออไม่ได้หมดอีกสิบวันหมดอีกนานเลยนะ โอเคเราจะมาสุ่มดูกันนะ มันจะเกลือไหม อืม ก็เคยอยู่แล้วอ่ะ คือแบบหนึ่งอันมันไม่มีทางได้ ผมรู้อยู่แล้วไง เดี๋ยวเรามาสุ่มให้คนดูนะครับ ว่ามันได้จริงอันนี้อ่ะ กิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมนี้ได้จริงแน่นอน เพราะว่า จี เอ็ม อาโตะเป็น เป็นกิจกรรมที่คนไทยชนะแชมป์โลกนะครับ คือยินดีด้วยกับ คนที่ชนะนะครับ ชื่อเขา คือแชงคูดกับ อะไรนี่แหละ กับแลมโบ้เออ ผมดูตั้งแต่ ผมดูต้นจบอ่ะเที่ยงคืนอ่ะ ผมดูจบเที่ยงคืนเลย โคตรโคตรมันนะทุกคน คนไทยสู้กัน คนไทยวางแผนดีมากครับ เขาหมอบ เวลาเขาบวกเนี่ย เขาแบบ เขามีสเต็ปนะ มีสเต็ปเออ ไปถึงอะไรวะเนี่ย โอเค แล้วก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะ ไปกัน ปึ๊บปึ๊บ บ๊ายบาย